สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ ปลายเดือนพฤศจิกายน เก็บยางพารา สวน สิบเอ็ด ไร่ แปดร้อยห้าสิบ ต้น ปลูกสามคูณเจ็ดยางประมาณ แปด ปี หก มีดครับ ยางบ่ได้ทายาเร่งกรีดผ่าแล้งมาตั้งแต่เมษาครับ ใส่ปุ๋ยเคมี ปีละเทื่อช่วงหน้าฝนขุดแบบ ขุดแล้วก็ใส่ถม ขุดใส่ถมตามร่องนะครับ อันนี้ก็ เก็บมาประมาณ ยังบ่ทันครึ่งสวนเนาะ ก็มาลุ้นเบิ่งว่า สิได้ราคาจักบาทนะครับ สิฮอด ยี่สิบสองบ่เนาะ ช่วงนี้ก็ลงครับ ถ้าเบิ่งครับ งวดนี้ผมได้ ไปขายเองครับ เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นไปธุระครับ ได้เอารถเจ้าของไปขาย แล้วสิถ่าย ให้เบิ่งตอน ไปลานยางนะครับ อันนี้กองที่สองพี่น้อง ยางพันหกร้อยครับ ก็เก็บสิแล้วแล้วเนาะ เหลือสองแถว อยู่ฟากทางพู้นกองหนึ่งครับ
ย่อนี่คือเริ่มเกิน ย่อกระสอบอันนี้มันขึ้นมาแล้ว ฝาก
อืม
ถ่ายไปเห็นเอา เอาขี่ลง ไปหินบ่สน
นี่ครับมาฮอดลานแล้ว อันนี้เป็นหม้องเพิ่นเก็บยางไว้เนาะ เหลืองเบิดแล้วพี่น้อง พาไปเบิ่งใกล้ๆ ขายแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ก็ได้สี่ร้อยแปดสิบจุดห้าโล โลละยี่สิบสี่บาทครับ ขายสดเนาะ ครับ สิริธิดาการยางออกมาลานอยู่หั้นเข้าไปวังหนึ่ง เอ่อ มื้ออื่นเก็บขายรวมกลุ่ม กลุ่ม กลุ่มสิอยู่ทางพู้นครับ อ่า เก็บมื้อนี้ขายมื้ออื่นครับ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งผมกายมานะ ผมกายมาน่ะ มีรถจอดอยู่สิบกว่าคันแล้วพี่น้อง แต่อันนี้สวนเถ้าแก่เนาะ ผมสิขายสด ส่วนผมก็เก็บมื้อนี้คือกันครับ แต่ อันนี้เก็บสวนเถ้าแก่ก่อนก็เลยมาขายสดก่อนครับ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เบิ่งครับ บัดฮอดหม้องรวมกลุ่มนะครับ เบิ่งเด้อครับว่าขาย ขาย เอ่อ ขายรวมกลุ่มพักค้างคืนนี่มันสิได้โลจักบาทเนาะ อันนี้สดยี่สิบสี่บาทพอดีครับ อ่า ยางหกมีด แล้วก็ยางประมาณแปดปีเนาะ ปลูกประมาณสามคูณเจ็ด สิบเอ็ดไร่ แปดร้อยห้าสิบต้น ยางพันหกร้อย ยางเป็นพื้นที่ภูเขาครับ จังหวัดเลย เปิดหน้าแล้ง ช่วงต้นเดือน เอ่อ ช่วงปลายเดือนพฤศจิกาครับ ช่วงหน้าหนาวก็ยังบ่ได้ทายาครับ ตัดหญ้าบ่ได้ ตัดหญ้าปีละเทื่อสองเทื่อประมาณนี้ครับ บ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะ ก็ได้มาประมาณเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบโลครับ โอเคครับ เดี๋ยวฮอดลานยางเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยเนาะ นี่ครับฮอดแล้ว นี่รถจอดทางในพี่น้อง ตอนผมมายังบ่หลายปานนี้ครับ ลานเพิ่นสิประมูลอยู่นี่ ประมาณสิบกว่าคันแหละพี่น้อง แต่รถผมมาจอดอยู่โซนพี้ละ กว่าสิได้ขายมื้อแลงมื้ออื่น หรือบ่ก็ช่วงบ่ายสองบ่ายสาม นะครับพี่น้อง ไอ้ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ